สวัสดีครับเพื่อนช่างทุกท่านนะครับ วันนี้เราจะมาแก้ปัญหาในเรื่องของตัว 129X นะครับ ที่ปล่อยเวอร์ชั่นใหม่ออกมานะครับ ไม่สามารถเช็ค วีโก้ หรือว่า รีโว่ ได้ในบางรุ่นนะครับ ให้เพื่อนช่างแก้ไขอย่างนี้นะครับ วิธีการนะครับ อันนี้เป็นหน้าแรกนะครับ เดี๋ยวเปิดหน้าแรก หน้าแรกจะเป็นแบบนี้นะครับ ให้เพื่อนช่างเข้าไปที่ตัว Diagnos ตัวนี้นะครับ เสร็จแล้วก็หา Toyota นะครับ Toyota อยู่ตรงนี้นะฮะ กดเข้าไปนะครับ เวอร์ชั่นที่เป็นปัญหาก็คือเวอร์ชันใหม่นะครับ จะเป็น 50.10 เนี่ยนะครับ เวอร์ชันตัวนี้จะเข้า วีโก้ ได้บางรุ่นนะครับ บางรุ่นก็เข้าไม่ได้นะครับ บางรุ่นก็เข้าได้นะครับ ทีนี้วิธีแก้ไขที่เราจะเข้าไปเช็คในบางรุ่นนั้นเนี่ยนะฮะ ให้เพื่อนช่างกดเข้าไปเลยนะครับ ที่กดปุ่มโอเคตรงนี้นะครับ สักครู่นะครับ กดโอเคเข้าไปนะฮะ รอสักครู่นะครับ ให้เพื่อนช่างสังเกตตรงนี้นะครับ 16 pin DLC นะครับ Europe and Other นะครับ ปกติเราจะใช้ตัวนี้นะครับ Europe and Other ตัวนี้นะครับ คือเราใช้โซนยุโรป 16 pin ยุโรปในการเช็คนะครับ ถ้ามันเข้าไม่ได้เนี่ย ให้เพื่อนช่างมาใช้โซนญี่ปุ่น นะครับ ก็คือให้เพื่อนช่างมาเซตตรงนี้นะครับ เพื่อให้ตรงนี้เป็นโซนญี่ปุ่นนะครับ วิธีการก็คือ set area ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ นะพอ set area เข้ามาก็จะเจอโซน 3 โซนนะครับ โซนปัจจุบันที่เราใช้อยู่ก็คือ Europe and Other ตรงนี้นะฮะ ให้เรามาเลือกเป็น Japan ตรงนี้นะครับ กดเข้าไปเลยครับ Start เข้าไปเลยครับ สังเกตไหมครับว่า 16 pin กลายเป็นโซน Japan แล้วนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนช่างจิ้มเข้าไปเลยครับ ที่โซน Japan นี่นะ16 pin นี่นะครับ รอสักครู่นะครับ อันนี้เป็นการแก้ปัญหาเวอร์ชันนะครับ 50.10 นะครับ ในรุ่น CRP 129X นะครับ กดตกลงครับ เขาให้กรอกหมายเลข VIN นะครับ หมายเลขตัวถังนั่นเองนะครับ ถ้าเราไม่กรอกเราก็ไปเลือกแบบ manual ก็ได้นะครับ ก็กดโอเคเข้าไปนะครับ นะแล้วก็มาเลือก manual นะครับ นะเราไม่กรอกเราก็กดเลือก manual นะครับ ก็หาเป็น Hilux นะครับ อันนี้เราเลือกเองนะครับ เลือก manual ถ้าเรากรอกมันก็จะเป็น auto แต่ส่วนใหญ่ก็จะหาไม่เจอนะครับ ให้เรามาเลือก manual เลยครับ เลือกเองนะครับ กดเข้าไปเลือก Hilux นะครับ ตัวนี้ครับเจอแล้วครับ Hilux นะครับ กดเข้าไปเลย ใช้ปีกลางๆนี่แหละครับนะครับ อย่าไปเลือกต่ำมากนะครับ ใช้กลางๆนะครับ เสร็จแล้วก็เลือก without นะครับ ก็คือไม่มีปุ่ม start smart key นั่นเองนะครับ ไม่มีนะฮะ without เขาก็จะรายงานรุ่นรถออกมานะครับนี่ฮะ เราก็กดโอเคตรงนี้ครับ กดอีกครั้งหนึ่งครับ เครื่องก็จะสื่อสารกับกล่องสมองกลนะครับ รอสักครู่นะครับ ตอนนี้กำลังเชื่อมกับกล่องสมองกลอยู่นะครับ นะฮะอันนี้ก็เขาถามว่าสแกนทั้งคันไหมหรือว่าเลือก เป็นกล่องนะครับ เราก็เลือกเป็น System Selection นะครับ ก็จะเจอกล่อง Powertrain กล่อง Chassis กล่อง Body นะครับ ก็เลือก Powertrain เราจะเจอเครื่องยนต์นะครับ เข้าไปที่เครื่องยนต์ กดตกลงอีกครั้งหนึ่งครับ ก็จะสื่อสารไปที่กล่องเครื่องยนต์ บนสุดก็จะเป็นอ่านโค้ด ลบโค้ด ดู Data นะครับ อ่านโค้ดนะฮะ ไม่มีโค้ดนะครับ no trouble code นะครับ กดย้อนกลับ ลองไปดู Data นะครับ เพื่อนช่างจะเห็นว่ามี Data ให้แค่ 6 Data เท่านั้นนะครับ ในฟังก์ชันญี่ปุ่นนะครับ Data จะน้อยกว่ายุโรป and Other นะครับ นะฮะแต่ก็เป็นการแก้ปัญหาเพื่อให้เช็คได้ในเวอร์ชัน50.10 นะครับ ซึ่ง Data จะน้อยกว่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ให้เราอ่านโค้ดลบโค้ดได้ก็โอเคนะครับ ส่วนถ้าเรา เช็คแล้วก็กลับไปที่เวอร์ชันปกติของเรานะครับ ก็ย้อนกลับ นะครับ ย้อนกลับไปเรื่อยๆนะครับ ก็กลับมาเป็นเวอร์ชันยุโรป and Other เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับตรงนี้นะฮะ อันนี้เราใช้โซน Japan เพื่อเข้าไปอ่าน ตัว Vigo รุ่นที่อ่านยากตรงนี้นะครับ หรือ Revo ก็ตามนะครับ เสร็จแล้วก็ให้เพื่อนช่างมาคลิกที่ Setting ตรงนี้นะครับ เพื่อกลับไปที่ค่าเดิมนะครับ นะก็คือค่า Europe and Other นั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็กลับมาที่ค่าเดิมแล้ว สรุปก็คือมาเซตที่ตรงนี้นะครับ Set Area ตรงนี้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นยุโรปนะครับ มาเซตที่นี่นะครับ ตอนนี้ผมเซตกลับมาค่าเดิมแล้วนะครับ เพราะว่า Data มันดูได้เยอะกว่าค่านี้นะครับ แต่ สำหรับเวอร์ชัน50.10 เนี่ย ที่เขาปล่อยออกมาใหม่เนี่ย มันเหมือนจะเข้าไม่ได้ใน Vigo หลาย ๆ รุ่นนะครับ หลาย ๆ ปีนะครับ ก็ให้เพื่อนช่างมาทำ reset set area แบบที่ผมทำเนี่ยนะครับ อันนี้ก็เป็นเทคนิคอีกอย่างหนึ่งนะครับ สำหรับทีมงาน เจเอสซี Tool นะครับ โอเคนะครับ ขอบพระคุณเพื่อนช่างที่ติดตามชมจนจบวิดีโอคลิปนี้นะครับ ติดขัดตรงไหนก็โทรสอบถามผมได้นะครับสำหรับลูกค้า เจเอสซี Tool นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ